ในเรื่องราวของครูเบญเนี่ยนะครับที่สอบติดอันดับที่หนึ่งนะเออแล้วจู่ๆเนี่ยใต้ประกาศมารอบแรกเนี่ยชื่ออยู่นะประกาศรอบที่สองชื่อหายไป จนเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์แล้วก็เป็นข่าวใหญ่ที่สะเทือนวงการศึกษาธิการอยู่มากในขณะนี้นะครับ คนที่โดนพูดถึงอย่างมากอีกคนนึงก็คือผอ.ประยงค์สารภูมินะท่านเป็นผอ.สพม.จังหวัดสระแก้วนะครับที่โฟนอินในโหนกระแสแหละแล้วทัวร์ลงยับคาจอเลยปรากฏว่าจบโหนกระแสปุ๊บคำสั่งเด้งออก เด้งผอ.ประยงค์เข้ากรุไป นะเส้นประเด็นที่ชื่อครูเบญเนี่ยหาย และให้สัมภาษณ์ในรายการโหนกระแสคือแบบ ไม่รู้เรื่องเลยอะนะครับพูดตรงๆไม่รู้เรื่องเลยอะถามงูตอบปลา นะครับและปรากฏว่าล่าสุดเนี้ยนะครับคือมันมีกระแสเรียกร้องหนักมากว่าให้ตรวจสอบ นะการปฏิบัติหน้าที่ของข้าราชการในสพมสระแก้วตั้งแต่ผอ.ยันลูกน้องเนี่ย โดยเฉพาะไอ้คนที่โทรไปหาครูเบญเนี่ยบอกให้ลบโพสต์เนี่ย ต้องโดนด้วย แม้ว่าตอนนี้ผอ.ประยงค์โดนเด้งไปแล้ว นะครับแต่ไม่ใช่ว่าเด้งอย่างเดียวนะเด้งไปทำงานที่อื่นต่อเนี่ยมันไม่ใช่ ต้องมีการตรวจสอบแล้วก็เอาผิด นะประมาทเลินเล่อหรือทุจริตไม่รู้แหละต้องรอผลออกมานะครับหลายคนเรียกร้องนะครับบอกว่าเอ๊ะไอ้ตำแหน่งผอ.สพมเนี่ยมันได้เงินเดือนเท่าไหร่อยากรู้ นะครับแต่ที่แน่ๆคือท่านผอ.ขับ บี เอ็ม นะเออตามภาพท่านผอ.ขับ บี เอ็ม นะครับว่าไม่ได้นะครับขับ บี เอ็ม นะครับวันที่เข้าไปเก็บข้าวเก็บของหรือว่า วันที่เป็นประเด็นน่ะ ขับ บี เอ็ม พาทุกคนไปดูนะครับ เอ่อประกาศนะครับผมไปค้นหาดูเนี่ยมีคำสั่งของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานที่ หนึ่ง สาม หนึ่ง สาม หนึ่ง สอง ทับ สองห้าหกสี่ เรื่องการกำหนดตำแหน่งและอัตราเงินเดือนข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา นะ สิบหก กรกฎาคม สองห้าหกสี่ นะครับเป็นหนังสือสำนักงานกคศ นะ เรื่องการให้ตัดโอนตำแหน่งและอัตราเงินเดือนข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาตำแหน่งรองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาในสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเดิม ไปกำหนดเป็นตำแหน่งและอัตราเงินเดือนตำแหน่งผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาในสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษา ตามการกำหนดเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาใหม่ตามกรอบอัตรากำลังที่กคศกำหนดจำนวน ยี่สิบ ตำแหน่ง ดังบัญชีรายละเอียดแนบท้ายนี้ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคม สองห้าหกสี่ นะครับไปไปเลื่อนๆดูเนี่ยก็ไปเจอนะครับไปเจอว่า มันมีตำแหน่งนะครับตำแหน่งของ ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสระแก้วนี่เราก็มีช่องเงินเดือนบอกเนี่ยนะครับ ตัวเลขเงินเดือนเนี่ยคือ ห้าหมื่นสามพันเก้าร้อยห้าสิบ บาท อันนี้ตามเอกสารนะครับผมดูตามเอกสารที่เผยแพร่อยู่ในเว็บไซต์ของทางราชการเขาอะ เนี่ยก็ประมาณนี้ เงินเดือนคือเนี่ย ห้าหมื่นกว่าบาท ห้าหมื่นสาม ห้าหมื่นสามพันเก้าร้อยห้าสิบ นะครับ ห้าหมื่นสามพันเก้าร้อยห้าสิบ ก็ตามระบบราชการตามระเบียบราชการก็เป็นแบบนี้นะครับเป็นแบบนี้เนี่ยแต่แน่นอนว่าตอนนี้เนี่ยตัวของผอ.ประยงค์เองเนี่ยก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับแกแหละนะแม้ว่าลูกน้องแกจะประมาทเลินเล่อหรือแกจะพูดไม่รู้เรื่องก็ตามนะครับต้องรอให้ผลออกมาก่อนถ้าทุจริตเนี่ย ก็ต้องโทษสูงสุดคือไล่ออก นะแล้วดาบต่อไปเนี่ยคือปปชนะครับที่สุ่มเสี่ยงที่สุดคือเรื่องจริยธรรม โดนแน่ครับจริยธรรมเนี่ย ประมาทเลินเล่ออะไรต่างๆเนี่ยว่ากันไปเถอะ นะแม้กระทั่งดันตั้งแต่ลูกน้องตั้งแต่หัวยันหางนะครับต้องรับผิดชอบนะเพราะว่าหลายคนก็เรียกร้องบอกสงสารครูเบญมากนะครับครูเบญเนี่ยแม้ว่า เขาจะสอบไม่ติดตั้งแต่แรกก็ก็ตามนะแต่เขาเป็นเหยื่อของระบบ นะฮะระบบที่ห่วยระบบที่ อะไรอะจัดการบริหารจัดการได้ได้ได้แย่นะก็ต้องเยียวยาแล้วก็ ว่ากันไปนะแล้วเรื่องอัตราจ้างอะไรเนี่ย นะบอกจะให้ตำแหน่งครูอัตราจ้างมันง่ายขนาดนั้นเลยเหรอ มันง่ายขนาดนั้นเหรอคุณจัดการปัญหาง่ายมากเลยนะมีปัญหาเอาตำแหน่งไป เคยตัวเคยตัวนะครับมาเดี๋ยวติดตามกันต่อครับวันศุกร์เนี้ยผลจะออกมา
ไทยนิวส์สื่อออนไลน์คุณภาพที่รวบรวมข่าวสารสาระความบันเทิงครบครันมาเสิร์ฟให้คุณอย่าลืมติดตามไทยนิวส์ของเราได้ในทุกช่องทางครับ